สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แม่สิตางศุ์เผยเรื่องลับ เคยมีดาราชายขับรถตามจีบ 500 โล เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสิตางศุ์บัวทองเจ้าของฉายาสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ที่ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆลุ้นหลังสิตางศุ์บัวทองนั้นย่องทำสวยงานนี้จัดเต็มต้องบอกเลยว่ารอชมกันได้เลยล่าสุดแม่สิตางศุ์ได้ไปออกรายการแฉและพิธีกรได้ถามเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตส่วนตัว และหนึ่งคำถามที่ทำเอาฮือฮามากคือ ถามว่าตอนฮอตมากๆเคยมีดาราชายมาตามจีบด้วย แม่สิตางศุ์กล่าวว่าก็ไม่ได้จีบ ก็มาร่วมงานแต่คอคุยกันก็จบไหม ไม่ต้องขับรถตามเราไป 400-500 กิโล ไปทางอีสาน ไปถึงรีสอร์ทตี 2คุยกันถึงตี 4เขาอยากเห็นหน้าคุณด้วยสุดท้ายจ้างงาน6หลัก ถามว่าเขาจีบไหมเราไม่ได้สวย ถ้าสวยเหมือนนาดาก็จะมั่นหน้าว่าเขามาจีบ ตอนนั้นตีแฟนเราก็ไม่รู้เรื่องเขาอยู่กับหมาที่บ้านท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก News Live Work ขอบคุณครับ